ลาก่อน ลาที ลาขาด ชูการ์พลัมหยุดนะ คลาร่าหนีไปจากที่นี่ จับเธอไว้ สู้เพื่อเจ้าหญิงและสหาย และเพื่ออาณาจักร อย่าทำแบบนี้ แม่ฉันรักเธอ เธออยู่ในหัวใจของแม่ฉันเสมอ เธอเองนี่จะเข้าใจมันที่สุดนะคลาร่า เธอเองก็ถูกทิ้งเหมือนกัน ไม่ แม่ทิ้งทุกอย่างที่ฉันต้องการไว้ ฉันไม่ได้อยู่ลำพัง ชูการ์พลัม เราไม่ได้อยู่ลำพัง <laughs> จริงด้วย ฉันมีกองทัพยิ่งใหญ่สวยงามคอยปกป้องฉัน <coughs> จะไม่มีใครทำร้ายฉันได้อีก ฉันรู้ว่าเธอโกรธ แต่เธอยังทำสิ่งที่ถูกต้องได้ ชูการ์พลัมฟังเธอก่อน มารีไม่ได้ต้องการให้เราเป็นแบบนี้ ให้เราเหรอ ราชินีที่แท้จริงจะต้องทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง ไม่ ราชินีที่แท้จริงจะทำทุกอย่างเพื่อคนของเธอ และจริงของเธอชูการ์พลัม ตัวฉันเหมือนกับแม่ทุกกระเบียดนิ้ว คลาร่าเธอทำอะไรลงไป เธอทำได้ ปล่อยฉันนะ เจ้าหนูริง คลาร่าทำได้ มาเถอะจินเจอร์ ยอดมากคลาร่า โอ้โหวิเศษจริงๆ ใช่ คลาร่ามันจบแล้วเราปลอดภัย สันติกลับคืนมาอาณาจักรรวมเป็นหนึ่งอีกครั้งและทั้งหมดเกิดขึ้นก็เพราะเธอที่รัก เรื่องคงไม่เกิดขึ้นถ้าฉันยอมฟังคุณมาเธอจินเจอร์โอ้นี่เธอไม่ผิดหรอก คนอื่นก็ไม่ฟังเหมือนกัน แม่ของเธอต้องภูมิใจมากแน่ๆที่รัก ภูมิใจที่สุด ผู้กองนัทแครกเกอร์ช่วยพาคาร่าไปส่งที่ป่าต้นคริสต์มาสหน่อยได้ไหมและกลับมาประจำตำแหน่งใหม่ในฐานะผู้นำกองทหาร แล้วสะพานของคุณล่ะ ฉันเกรงว่าฉันคงเหงาหน่อยแต่งานนี้ก็ต้องขอบคุณเธอ ก็คงอย่างนั้นล่ะ และอีกอย่างฉันมีเพื่อนใหม่แล้ว